เมื่อ 2-3 วันก่อนนะมีข่าว เล็กๆอยู่ข่าวหนึ่ง ที่จริงมันก็ไม่เล็กนะสำหรับคนที่เกี่ยวข้อง รถป้ายแดงนะ เป็นรถเก๋ง เรียกว่า เพิ่งถอยออกมาได้ ไม่นาน ปรากฏว่าไปชน แบรีเออร์นะตรงทางด่วน หรือว่าถนนด่วน รถพังยับเยินนะ แต่ที่มันแย่นะคือว่า เด็กเนี่ย ลูกชายเจ้าของรถ ที่นั่ง ไม่รู้อยู่เบาะหน้าหรือเบาะหลังเนี่ย พอรถกระแทกกับแบรีเออร์เนี่ย เด็กก็พุ่งนะ ชนกระจก นะออกไปข้างนอกเลย ก็ไม่ทราบเป็นตายร้ายดีอย่างไร ก่อนหน้า นั้นไม่นานไม่กี่วันเนี่ย เจ้าของรถก็เพิ่ง นิมนต์พระมา รดน้ำมนต์ให้กับรถ มีการ เขียนยัน แล้วก็ มีการพันสายสิญจน์เป็น สายสิญจน์ก็ หนาทีเดียวนะ พันใต้ หรือรอบพวงมาลัย แต่แล้วก็เกิด เหตุการณ์ที่ว่า ถามว่านี่นิมนต์พระมา พรมน้ำมนต์เขียนยัน แล้วก็ เอาสายสิญจน์ มาพัน รอบ พวงมาลัยนี้เพื่ออะไรนะก็เพื่อไม่ให้เกิด เหตุร้าย อันตราย แต่แค่ไม่กี่วันนะก็ เหตุร้ายก็เกิดขึ้น แล้วมันก็แสดงว่าเนี่ย น้ำมนต์ก็ดียันก็ดีสายสิญจน์ก็ดี นะไม่ได้ช่วยป้องกัน อันตรายให้กับเจ้าของรถได้เลย และข่าวเขาว่าเนี่ย ที่อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เพราะว่า อยู่ๆเนี่ยรถก็หยุดกระทันหัน หรือว่าเรียกว่ามีการล็อกรถขึ้นเพราะว่าไอ้ด้ายสายสิญจน์ที่ เป็นพวงใหญ่เนี่ย นะมันเกิด สอดเข้าไปนะตรง ใต้พวงมาลัย ก็ทำให้เกิดการล็อกรถนะโดยอัตโนมัติ รถที่พุ่งด้วยแล่นด้วยความเร็วสูงก็เลยหยุด หรือชะลออย่างรวดเร็วก็เลยไปชน นะ กับคอนกรีต ข้างทาง รถพังแล้วก็เกิดความสูญเสียขึ้นมา อันนี้มันก็ให้ข้อคิดนะว่าเนี่ย สิ่งที่ใครๆคิดว่าเป็นมงคล นะที่จะช่วยป้องกันอันตรายได้เนี่ย นอกจากป้องกันไม่ได้แล้วเนี่ย ยังทำให้เป็นสาเหตุของ อุบัติเหตุซะอีกนะ เพราะถ้าไม่เอา สายสิญจน์พวงใหญ่ๆเนี่ยไปพันรอบ หรือใต้ พวงมาลัยเนี่ยมันก็คงจะไม่มีอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้น นี่ก็เป็นอนุสตินะอุทาหรณ์สอนใจ นะคนที่ นะหวัง พึ่งอำนาจนะ ศักดิ์สิทธิ์นะของสิ่งเหล่านี้ ว่านอกจากไม่ช่วยแล้ว ไม่ช่วยป้องกันอันตรายได้บางทีอาจจะเป็นตัว เร่งให้เกิดอันตรายขึ้นก็ได้ มันคล้ายๆกับเรื่องของ วัยรุ่นคนหนึ่งนะ ไปกินเลี้ยง ไปฉลองมีปาร์ตี้กัน ก็กินเหล้า กินเหล้าจนเมา หรือมึนนะ ตอนให้พอนะขับรถเองเนี่ยกลับบ้าน ปรากฏว่า พอขับไปได้ สักระยะหนึ่งเนี่ยก็ เกิดอาการอยากจะอาเจียน ก็ลงจากรถเนี่ยไปอาเจียนอยู่ที่ทางน้ำเนี่ย ท่อ ทางระบายน้ำเนี่ย ข้างทาง ระหว่างที่อาเจียนเนี่ย พอก้มลงไป ปรากฏว่า พระสมเด็จเนี่ย ที่ห้อยคอไว้เนี่ยก็เกิดหลุดจากคอ ตกลงน้ำ เด็กคนนี้ก็ เกิดเสียดายว่าพระสมเด็จนี่ก็ราคาแพงขึ้นด้วย ก็ลงไปงมนะ ทั้งที่ตัวเองนี่ก็มึนเมา ปรากฏว่า จมน้ำตาย พระสมเด็จเนี่ยใครๆก็ห้อยเพราะหวังว่าจะ เกิดโชคลาภนะจะป้องกันอันตราย แต่นอกจาก ป้องกันเหตุร้ายไม่ได้แล้วยังเป็น สาเหตุนะที่ทำให้ หนุ่มคนนี้เสียชีวิตเนี่ย เพราะถ้าหากว่าพระสมเด็จไม่ ตกลง ไปในน้ำเนี่ย หนุ่มคนนี้คงจะไม่ ลงไปควานหา ทั้งที่เมา แล้วก็เลยตาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยหรือว่าวัตถุมงคลเนี่ย ผู้คนก็เชื่อกันนะว่าจะ ช่วยปกป้องอันตรายหรือทำให้เกิดโชคลาภขึ้นได้ แต่บ่อยครั้งเนี่ยนะมันก็ เป็นเหตุ หรือเป็นตัวเร่งนะทำให้ เกิดเหตุร้ายถึงกับชีวิตนะ อันนี้เพราะอะไรนะ สาเหตุสำคัญก็เพราะว่า คนเนี่ยไม่ได้ใช้สติไม่ได้ใช้ปัญญา ไปหวังพึ่งพา อำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ มากเกินไป อย่างถ้ามีปัญญาเนี่ยก็คงจะฉุกคิดนะว่าการที่เอา สายสิญจน์พวงใหญ่ๆเนี่ยไป พันรอบ พวงมาลัยเนี่ยนะ มันอาจจะกลายหรือก่อให้เกิดเหตุร้ายก็ได้ถ้า สายสิญจน์นั้นมัน ตกเข้าไปหรือว่า เข้าไปอยู่ใต้พวงมาลัยเนี่ยก็อาจจะเกิด กลไกบางอย่างที่ทำให้ รถเนี่ยมัน ที่กำลังแล่นอยู่ อย่างรวดเร็วที่มันหยุดสะดุดขึ้นมา หรือถ้ามีสติเนี่ยนะหนุ่มคนนั้นก็คงจะ ไม่พลีพลามนะ กระโดดลงไป ในทางระบายน้ำนั้น และที่จริงถ้าไม่เมาเนี่ยนะ นอกจากจะไม่ผีผามหรือถึงจะโจรลงไปก็คงจะ ไม่พลาดท่าเสียทีนะจนเสียชีวิต แต่ว่าเป็นเพราะตอนนั้นมึนเมานะขาดสติ และด้วยความเสียดายนะ เสียดาย พระสมเด็จราคาเป็นแสนเป็นล้าน ก็เลยไม่ได้คิดหน้าคิดหลัง สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะมันจะมีคุณนะ ก็ต่อเมื่อ ผู้ใช้เนี่ย หรือเจ้าของเนี่ยนะมีสติมีปัญญา แต่ว่าบ่อยครั้งเนี่ยพอ เราได้ของเหล่านี้มาเนี่ยนะ มันก็บดบัง สติหรือปัญญา หรือ ถ้าว่า ไม่มีสติปัญญาตั้งแต่แรก เช่นมึนเมาเนี่ย ไอ้สิ่งที่มีเนี่ยนะ แม้จะขลังศักดิ์สิทธิ์ยังไงเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นโทษ นะ บางที อาจจะไม่ให้ตายเพราะจมน้ำนะ แต่ว่า ตายเพราะว่า ผู้ร้ายเนี่ยนะ เข้ามา ดึงเข้าไป เพราะเห็นว่าเป็นของมีราคา พระสมเด็จในราคาเป็นล้าน แล้วยิ่งเจ้าของเนี่ยมึนเมา มันก็เปิดโอกาสให้ผู้ร้ายเนี่ย ฉวยโอกาสนะ แย่งชิงพระสมเด็จ พอมีการต่อสู้ โดยเพราะอีกฝ่ายหนึ่งมึนเมาด้วยแล้วเนี่ย ก็อาจจะ เปิดช่องให้เขาทำร้ายถึงตายได้ มีสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะ แต่ถ้าไม่เกิดหรือไม่มีปัญญาไม่มีสติเนี่ย มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะแถมจะเร่งให้เกิดโทษเกิดอันตรายมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ถ้าจะว่าไปมันก็มีไปก็ไม่เสียหายนะ พรมน้ำมนต์ พันสายสิญจน์มียัน หรือมีเครื่องเนี่ยแต่ว่า อย่าให้มันมาบดบังหรือทดแทนสติและปัญญา เพราะว่าคนเราในยามวิกฤตเนี่ย สิ่งที่จะช่วยเราได้อย่างแท้จริงเนี่ยคือสติและปัญญามากกว่า ส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัตถุมงคลนั้นนะเป็นรอง หรือเป็นตัวช่วยมากกว่า ในทางตรงข้ามถ้าไม่มีสติไม่มีปัญญาหรือว่า ปล่อยให้สิ่งเหล่านี้มาบดบังสติปัญญาแล้ว จนเกิดความประมาท วัตถุมงคลเหล่านั้นก็สามารถจะ กลายเป็นโทษ นะเร่งทำให้เกิดเหตุร้ายได้เร็วขึ้นก็ได้ ไม่มีสิ่งเหล่านี้แต่ถ้ามีสติมีปัญญาแม้เกิดเหตุร้ายนะ ก็ยังสามารถที่จะ รักษาตัวให้รอดได้ อย่างมีครอบครัวหนึ่งนะพ่อแม่ลูกเนี่ย นะนั่งรถไปต่างจังหวัด ครอบครัวนี้ก็มีคนขับรถนะ ซึ่งก็อายุพอสมควรแล้ว60ระหว่างที่ขับรถ ไปต่างจังหวัดเนี่ยนะ ตัว สามีก็ นั่งอยู่ข้างคนขับรถ ส่วนภรรยาและลูกน้อยนี่ก็นั่งอยู่เบาะหลัง ระหว่างที่กำลังขับรถความเร็ว สูงเนี่ย ปรากฏว่าคนขับรถเกิดหัวใจวาย กระทันหันเลยนะ ฟุบเลย บอกคนในรถตกใจกัน เพราะว่ารถนี่ ความเร็วนี่ก็เหยียบร้อยนะ และนึกภาพนะคนขับรถเนี่ย เกิดหัวใจวายแล้วอาจจะตายไปแล้วก็ได้ แต่ที่ท้ายนี่ก็เหยียบคันเร่ง มิดเลย ทำยังไงดีนะ แต่ก็ดีนะที่สามีภรรยาเนี่ย มีสติไวนะทีแรกก็ตกใจแต่ว่าเรียกสติกลับมาได้เร็ว ก็คิดหาหนทางนะว่าจะทำยังไงถึงจะ ชะลอรถได้ แล้วเกิดมีความคิดขึ้นมานะว่า ต้องขยับเบาะนะต้องเลื่อนเบาะรถ ของคนขับรถ พอเลื่อนเบาะนะ ของคนขับรถเนี่ยเท้าที่เหยียบ คันเร่งจนมิดเนี่ยมันก็ค่อยคลายตัว นะ รถก็เลยเริ่มจะชะลอ แล้วก็เปิดช่องให้ ตัวสามีเนี่ยหรือผู้ชายที่นั่งอยู่ข้าง คนขับรถเนี่ย สามารถจะยื่นเท้าเนี่ยไปค่อยๆเหยียบเบรก จนกระทั่งรถเนี่ย หยุดได้ในที่สุดอย่างปลอดภัยข้างทาง นี่ถ้าเกิดว่า คนในรถขาดสติ กันไปหมดนะ แม้ว่ารถนั้นจะมี พระที่ เขาถือว่าศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าตัว คนในรถจะมีพระเครื่องที่ ราคาแพง แต่ถ้าขาดสติแล้วนี่ก็ อาจจะลงเอยด้วย อุบัติเหตุ รถอาจจะคว่ำหรือว่าไปชนเสาไฟฟ้า เกิดบาดเจ็บล้มตายขึ้นมา แล้วกรณีนี้นะไม่มีใครตายไม่มีใครบาดเจ็บนะ ไม่ใช่เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ แต่เพราะสตินะ เพราะหลวงพ่อสติมากกว่า หลวงพ่อสตินี่ ช่วยทำให้ สามารถใช้ปัญญา แก้ไขเหตุการณ์ที่ ปัจจุบันทันด่วนได้ จะมีพระเครื่อง นะที่ขลังศักดิ์สิทธิ์วัตถุมงคลที่ ศักดิ์สิทธิ์ยังไงเนี่ยนะ มันก็ไม่สำคัญแต่ว่าการมีสติมีปัญญา โดยเฉพาะในช่วงที่วิกฤตในช่วงที่คับขัน จะมีก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่า อย่าให้มาบดบังหรือมาทดแทนสติและปัญญา เพราะสติและปัญญานี่แหละนะเป็น ธรรมะประเสริฐนะที่สามารถจะ ช่วย คนเราในยามวิกฤตได้ ที่จริงมันก็เป็นธรรมดานะที่คนเราเนี่ย จะมีความเชื่อในเรื่องของวัตถุมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเรื่องโชคเรื่องลาง มันเป็นธรรมดาของมนุษย์ปุถุชนนะ ที่ย่อมมี ความคิดความเชื่อในเรื่องนี้แม้ว่าจะเรียนสูง แม้ว่าจะมีความรู้มาก นะแต่ว่า มนุษย์เรามันก็มีจุดอ่อนตรงนี้แหละก็คือมีความ เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่ไม่มากก็น้อย แม้แต่นักวิทยาศาสตร์นะที่ฉลาดปราดเปรื่องอัจฉริยะเนี่ย จำนวนไม่น้อยนะก็มีความเชื่อเรื่องพวกนี้นะ เมื่อสัก100 ปีก่อนเนี่ยมันมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าเนี่ยฉลาดปราดเปรื่องมากนะ ไม่ใช่แค่คนเดียวนะหลายคนนะ คนนึงก็คือวูฟกังพอลีนะ เป็นชาวออสเตรีย และเพื่อนร่วมกวนของเขานี่ก็ฉลาดกันทั้งนั้นนะ เป็นเรียกว่าเป็นบุคคลที่โดดเด่นในวงการวิทยาศาสตร์ สาขา ฟิสิกส์นะโดยเฉพาะควอนตัม mechanics เนี่ย เช่น พอลดิรักหรือว่า เวอร์เนอร์ไฮเซนเบิร์ก พวกนี้นี่ได้รางวัลโนเบลกันทุกคนนะ แล้วก็ปราดเปรื่องมากนะตั้งแต่อายุ20กว่านี่ก็สามารถที่จะ คิดค้นทฤษฎี ที่ ปฏิวัติวงการ ฟิสิกส์ได้ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็ ไอน์สไตน์ก็ยกย่องมาก ถึงแม้ว่า ทฤษฎีของ กวนนี่เนี่ยนะเขาจะ แตกต่างจาก ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ กวนนี้เนี่ยนะเรียกว่าฉลาดในยุคฉลาดที่สุดในยุคของเขา แล้วก็เข้าใจปรากฏการณ์ของโลก นะอย่างทะลุปรุโปร่งก็ว่าได้ จนกระทั่งเชื่อว่าเนี่ย มันไม่มีพระเจ้าหรอก ทุกอย่างเปลี่ยนไปตามกฎธรรมชาติ กฎฟิสิกส์ แต่ว่าลึกๆนะ คนกลุ่มนี้ก็เชื่อนะเรื่อง ความเฮงหรือความซวยนะ อย่างเขาเชื่อว่าเนี่ยวูฟกังพอลีเนี่ย เวลาอยู่ที่ไหนเนี่ย มันมักจะเกิดเหตุที่ไม่ค่อยดี อย่างเช่นเวลาวูฟกังเนี่ยเข้าไปในห้องนี้ก็อาจจะมีของตกแตก หรือว่าอุปกรณ์เกิดไม่ทำงาน บางคนเนี่ยบางทีกำลังทดลองวิทยาศาสตร์อยู่ ปกติเครื่องคราวอุปกรณ์ต่างก็ทำงานได้ดี แต่จู่ๆก็ทำงานไม่ได้ขึ้นมาเกิดเสีย ก็สงสัยเป็นเพราะอะไรนะ แล้วก็มีคนหนึ่งบอกว่าสงสัยเนี่ยวูฟกังพอเลียมอยู่แถวๆนี้ ก็จริงด้วยนะอยู่หน้าตึกนะแค่มาโผล่อยู่หน้าตึกก็ทำให้ อุปกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ย บางชิ้นไม่ทำงาน เคยมีคนจะแกล้งวูฟกังนะ ถ้าเข้ามาในห้องเนี่ยก็จะทำให้ สลักบางตัวมันทำงานแล้วก็มีของตกลงมาจากเพดาน เวลาทดลองก็ได้ผลหมดนะแต่เวลา วูฟกังเนี่ยเข้ามาในห้องจริงๆปรากฏว่าสลักไม่ทำงาน แผนเสียหมดเลย คนก็เลยเชื่อว่าเนี่ย วูฟกังที่เป็นตัวซวยนะ จนกระทั่งเพื่อนนักวิทยาศาสตร์บางคนนะอย่างเช่นออตโตสเติร์นเนี่ยซึ่งคนนี้ได้รางวัลโนเบล ขอร้องเลยนะวูฟกังเนี่ย เวลาเขาทดลองอะไรอย่าเข้ามาในห้องนะ เพราะเดี๋ยวมันจะไม่สำเร็จเดี๋ยวมันจะ ไม่เป็นไปดังแผน แล้วพวกนี้ก็เชื่อนะวูฟกังก็เชื่อนะว่ามัน มีความซวยมันมีสิ่งเหล่านี้อยู่นะ วูฟกังที่เป็นตัวซวยทั้งที่ภายหลังเขาก็ได้รางวัลโนเบลนะ แต่ก็เชื่อในวงการ นะของเขาว่าเนี่ย วูฟกังเนี่ยเป็นตัวซวยนะ มันก็แปลกนะนักวิทยาศาสตร์ที่ฉลาดปราดเปรื่องนะ แล้วก็ค้นพบกฎ ธรรมชาติที่ลึกซึ้ง เช่นควอนตัมเมคานิกเนี่ย แต่เชื่อเรื่องความเฮงหรือเชื่อเรื่องความซวย ซึ่งมันไม่มี คำอธิบายเลย อธิบายปรากฏการณ์ที่เล็กที่สุดใน ระดับอะตอมได้ แต่อธิบายไม่ได้ว่าทำไมวูฟกองเนี่ยมันจึงเป็นตัวซวย นะแล้วก็เชื่อจริงๆนะแต่ว่างมงายก็ อาจจะได้นะแต่เขาบอกว่าเนี่ยมันไม่ใช่งมงายมันจริงเลย วูฟกังมาทีไรนี่ เดี๋ยวต้องมีอะไรติดขัดนั่นแหละ ไม่ของตกแตก อุปกรณ์ก็เสีย วูฟกังต้องอยู่ห่าง นี่ก็มันสะท้อนนะว่า มันเป็นธรรมดานะของคนเรา แม้จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ฉลาดปราดเปรื่องยังไง นะไม่เชื่อพระเจ้านะแต่ว่าก็ยังเชื่อว่า มันมีความเฮงหรือความซวยนะ หรือมีความเชื่อเรื่องตัวซวย อันนี้มันสะท้อนเห็นนะว่าคนเราเนี่ยมัน ตราบใดที่เป็นปุถุชนเนี่ยก็ต้องมีความเชื่อเรื่องพวกนี้แหละ เรื่อง ที่เราจะเรียกรวมๆว่าไสยศาสตร์ เรื่องสิ่งลี้ลับ นะ จะเรียกว่าความเฮงความซวยหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่แม้ว่าเมื่อเราเนี่ยจะปฏิเสธสิ่งนี้ไม่ได้นะว่ามันก็มีอยู่ใน ใจของปุถุชนทุกคนเนี่ย แต่ว่า เราก็ สามารถจะเลือกได้นะว่าจะให้มันเป็นใหญ่เหนือจิตใจของเราได้หรือเปล่า สำหรับชาวพุทธเนี่ยนะจะเชื่อหรือไม่มากหรือน้อยก็แล้วแต่แต่ว่า สิ่งสำคัญคือความมีศรัทธาความมีความมั่นใจนะ ในธรรมะนะในสติในวิริยะในปัญญา อย่างที่พูดไปแล้วเมื่อวานนะความมั่นใจในสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันสำคัญกว่านะมันมีผล นะมันให้ผลที่ปรากฏชัดได้มากกว่าและมันก็ช่วยเราให้เราเนี่ยพ้นจากความทุกข์ได้ และยิ่งคนเราเนี่ยถ้าหากว่า มีความ มีปัญญา ในระดับที่ ยึดมั่นถือมั่นน้อยเท่าไหร่นะปล่อยวางได้มากเท่าไหร่เนี่ย นะ ไอ้ความเชื่อเรื่องพวกนี้มันก็จะมีอิทธิพลต่อจิตใจของเราน้อยลงนะ หมายถึงความเชื่อเรื่องความซวยความเฮงเนี่ย ในความเชื่อเหล่านี้มันมีอิทธิพลได้เมื่อคนเราเนี่ยมันมีความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของความสำเร็จ นะอยากได้อยากรวยอยากมี อยากสำเร็จอยากเด่นอยากดัง ถ้ามันมีความยึดความอยากตรงนี้มากเนี่ย มันก็จะ มีความกลัวว่าจะไม่ได้มีความกลัวว่าจะไม่เด่นไม่ดังไม่สำเร็จ และพอมีความกลัวเรื่องพวกนี้เนี่ย มันก็ยิ่ง ทำให้เชื่อเรื่องโชคเรื่องลางมากขึ้น นะ เพราะว่า กลัวว่าจะ ไม่สำเร็จกลัวว่าจะไม่ได้ แต่เวลาทำอะไรเนี่ยถ้าเราไม่มีความยึดมั่นนะ ว่าจะต้องได้จะต้องสำเร็จ ทำไปตามเหตุตามปัจจัย ไอ้ความหวั่นไหวว่าจะไม่ได้ไม่สำเร็จมันก็จะน้อยลง ซึ่งก็ทำให้เราเนี่ยหวั่นไหวในเรื่องของโชคในเรื่องของความเฮงความซวยเนี่ยน้อยลง จะได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรขอให้ทำเต็มที่ นะ ซึ่งจะเกิดขึ้นได้เพราะเราทำด้วยใจที่ปล่อยวาง นะไม่ยึดมั่นใน ความมีความได้ ความเด่นความดังความสำเร็จ ไอ้เรื่องโชคเรื่องลาภไอ้เรื่องโชคหรือว่าความเฮงความซวยเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อคนเราได้เพราะ มีความยึดติดถือมั่นในสิ่งเหล่านี้แหละ ความร่ำรวยความสำเร็จ นะ หรือว่าการประสบโชค และยิ่งถ้ามีธรรมะในระดับที่ว่า สามารถจะ เปลี่ยนทุกข์ให้กลายเป็นธรรมได้เนี่ย คนเราก็จะกลัวทุกข์น้อยลงคนเราเนี่ยมันไม่เชื่อเรื่อง โชคเรื่องลาภเพราะว่าลึกๆมันกลัวทุกข์ นะกลัวความสูญเสีย กลัวความเจ็บป่วย หรือไม่ยังกลัวความตาย แต่ถ้าคนเราเนี่ย เชื่อว่าเนี่ยทุกข์เนี่ยมันเปลี่ยนเป็นธรรมได้ และมีความสามารถในการที่จะเปลี่ยนทุกข์ให้เป็นธรรมไม่ว่าจะความทุกข์นั้นจะเป็นความเจ็บป่วยความสูญเสีย หรือแม้แต่ความตายก็เปลี่ยนให้เป็นธรรมได้ อย่างที่ท่านอาจารย์พุทธทาสเตือนว่าเนี่ย หรือสอนว่าเนี่ย ความเจ็บไข้มาเตือนให้เราฉลาด ความสูญเสียก็มาทำให้เราเห็นหรือเข้าใจในเรื่อง ความจริงที่ว่าไม่มีอะไรที่เป็นของเรา และที่จริงแล้วเนี่ย สิ่งที่เรียกว่าความตายมันก็แค่สมมุตินะ มันอาจจะมีความตายแต่ไม่มีผู้ตาย และถ้าพิจารณาจริงๆไม่มีแม้กระทั่งความตายมันมีแต่แค่การเปลี่ยนสภาพเท่านั้นเอง เหมือนกับ ดักแด้ที่เปลี่ยนสภาพกลายเป็นผีเสื้อ นะหรือเมฆที่มันเปลี่ยนสภาพกลายเป็นหยดน้ำ พอมีปัญญาแบบนี้เนี่ยไม่กลัวเรื่องความตาย แล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนทุกข์ให้กลายเป็นธรรมเจอทุกข์ก็เห็นธรรม อย่างที่หลวงพ่อคำเขียนว่าเนี่ย เห็นทุกข์ก็พ้นทุกข์นะ ถ้าคนเรามีปัญญามีสติเนี่ย จนกระทั่ง มั่นใจว่าเห็นทุกข์ก็พ้นทุกข์หรือว่าเห็นทุกข์ก็ เปลี่ยนเป็นธรรมได้เนี่ย มันก็ไม่หวั่นไหวนะไอ้เรื่องความเฮงหรือความซวย สิ่งเหล่านี้มันก็จะมีอิทธิพลต่อชีวิตของเราน้อยลง ก็ทำให้เราสามารถที่จะ ดำเนินชีวิตด้วยสติด้วยปัญญาได้ นะ ก็จริงอยู่นะคนเราก็ตราบใดที่เป็นปุถุชนก็ต้องมีความเชื่อเรื่องพวกนี้ บ้างไม่มากก็น้อย เรื่องโชคเรื่องลางเรื่องความเฮงความซวย นะ เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อธิบายไม่ได้ แต่ว่าถ้าเรามีสติมีปัญญามากเท่าไหร่ ให้ความเชื่อเหล่านี้ก็จะมีอิทธิพลต่อจิตใจเราน้อยลงและทำให้เราเนี่ย มีความโปร่งความเบาได้มากขึ้น เพราะเราไม่หวั่นกลัวนะไม่หวั่นกลัวทุกข์เพราะเราสามารถที่จะเปลี่ยนทุกข์ให้เป็นธรรมได้ แล้วเราก็ ไม่ได้อยากได้ใครดีอะไร เพราะรู้ว่ามันก็ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ สิ่งนี้แหละที่ทำให้เราเป็นอิสระอย่างแท้จริง อิสระด้วยธรรมนะไม่ใช่ตก อยู่ในอำนาจของ ความเชื่อทำนองนี้